สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เขามาชมช่องจินตนา Channel นะคะ เพื่อดูแนวทางค่ะวันนี้วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ เป็นรัฐบาลไทยเปิดตัวใหม่ค่ะ คุณผู้ชมของหนุ่มภูพานนะคะ ที่เพิ่นให้แนวทางมาค่ะ ล่างเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมแล้วเพิ่นก็แยกให้พร้อมค่ะ เป็นหลักหน่วยหลักสิบนะคะ คุณผู้ชม แต่เพิ่นว่าเพิ่นแม่นหลักสิบค่ะกับเพิ่นก็เลยให้มาหลักสิบบ่หลายตัวค่ะ คุณผู้ชมน่าสนใจอยู่ค่ะน่าติดตามเบิ่งอยู่นะคะ คุณผู้ชมสำหรับผู้เขามาใหม่ก็ซ่อมๆเบิ่งก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมคำว่าซ้อมๆดูก็คือหมายความว่าให้สังเกตการไปก่อนก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมแล้วจังค่อยนำไปลงทุนเนาะค่ะเนาะให้เบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมงวดนี้นะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าแนวทางเพิ่นเขาจังค่อยเดินต่อนะคะ คุณผู้ชมนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เพราะว่าแนวทางมาจากการคำนวณค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นคำนวณใดเพิ่นก็เอามาฝากคุณผู้ชมให้ได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะดีกว่าเฮาเดาค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าคันเพิ่นว่าเคยเข้าก็คือเพิ่นก็มั่นใจเพิ่นจั่งค่อยเอามาฝากเฮาเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเพิ่นเฮ็ดเลขบ่ได้เนาะค่ะคำนวณบ่ได้บ่อีหลีเพิ่นก็คงบ่เอามาฝากคุณผู้ชมเนาะค่ะจินตนาก็เอามาฝากคุณผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งแล้วให้ม่วนให้เพลินไปนำกันค่ะเอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางกันเนาะค่ะ ของวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเปิดตัวค่ะ อ่าว่าท่านคุณชินซื้อเพิ่นค่ะคุณผู้ชมหนุ่มภูพานนะคะ ที่ให้แนวทางล่างอย่างเดียวของของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ล่างเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ แนวทางก็เหลืออีกหลายแนวหลายอีกหลายเซียนหลายอาจารย์อยู่ค่ะคุณผู้ชมก็เหลือของเซียนสกลคนหนองหานน่ะอ่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะแล้วก็แล้วก็มีสูตรรังผึ้งค่ะคุณผู้ชมรังผึ้งนี่เข้าแต่ล่างอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชมส่วนมากเลยนะคะ จะเข้าไปล่างค่ะ คือที่ผ่านมาแล้วค่ะตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นมาค่ะคุณผู้ชมว่าเป็นเดือนมกราไหมคะเดือนแต่ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะอ่าเดินดีมาตลอดค่ะคุณผู้ชมเก้างวดด้วยกันเข้าล่างทั้งเบิดค่ะคุณผู้ชมนะคะสำหรับสูตรรังผึ้งค่ะ แต่ช่วงสองเดือนมานี้ค่ะคุณผู้ชมสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ประมาณสี่ห้างวดเนาะค่ะ กะหลุดค่ะคุณผู้ชมไม่รู้เป็นเหตุใดค่ะว่าเขาจากตัวนะคะคุณผู้ชมบนล่างก็บ่ไปค่ะนะคะ เขาแต่ตัววิ่งก็มีค่ะคุณผู้ชม กะค่อยๆคิดเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมคอยเบิ่งไปนำกันค่ะพิจารณาไปด้วยกันเอาค่ะเพราะว่าแนวทางบ่แน่บ่นอนเนาะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็บ่มีผู้ใดการันตีได้ค่ะว่าแนวทางมันจะเข้าจะหลุดเนาะค่ะเป็นแนวทางที่คำนวณนะคะกะเคยเข้าก็เอามาฝากเพราะว่าก็บ่รู้ว่ามันจะเข้าหรือจะหลุดเนาะค่ะก็เบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชมค่ะดีกว่าเราบ่มีเบิ่งเนาะค่ะ <laughs> ค่ะคุณผู้ชมอันแล้วก็มีของเด็กแฝดค่ะคุณผู้ชมเด็กแฝดของเด็กแฝดมาจะลงให้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะของเซียนอุดรนะคะที่เหลืออยู่นะคะนอกนั้นจินตนาก็พยายามค่ะจะพยายามลงแนวทางที่สรุปนะคะคุณผู้ชมหลายๆอาจารย์หลายๆเซียนร่วมกันเป็นคลิปสรุปนะคะจะบ่สรุปแต่ละคนนะคะจะเอาจะบ่เอามาลงซ้ำค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าทางช่องมีปัญหานิดนึงค่ะกับบ่นิดอะค่ะคุณผู้ชมเป็นปัญหาใหญ่เลยสำหรับเอาอันเก่ามาลงเนาะค่ะแล้วก็พอลงไปแล้วก็หาว่าเฮาเอาเนื้อหาเก่ามาลงเนาะค่ะจินตนาเจออยู่ในขณะนี้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเอาแนวทางเก่าที่มันออกไปแล้วนะคะคุณผู้ชมเอาขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันเป็นตัวอย่างค่ะแต่ปานนั้นคุณผู้ชมบางคนเนาะค่ะบางท่านนะคะก็ยังคิดว่าอ่าหวยออกไปแล้วอ่ะก็พูดได้อย่างประมาณนี้ค่ะอืมเหมือนเขียนหัวข้อขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะหัวข้อน้องหน้าปกนะคะหน้าปกของคลิปอะค่ะก็ว่าเข้าอย่างนั้นจังซี่ค่ะคุณผู้ชมคะสมมุติว่าเลขธูปมาสามตัวค่ะแล้วเราตัดเล่นค่ะคุณผู้ชมไม่ได้เอาทั้งหมดนะคะคือเราก็เชื่อไม่ได้เพราะว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราเห็นนะคะแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาออกมานะคะว่าเขาจะออกมาตัวใดก็บ่รู้ค่ะแต่ทีนี้เราก็ต้องตัดเล่นค่ะคุณผู้ชมเนาะบอกกันจริงจังก่อนเด้อค่ะคุณผู้ชมมาที่นี่เพราะว่าบางคนเพิ่นเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาค่ะว่าอ่าพอหวยออกแล้วอาจารย์นั้นเก่งอาจารย์นี้ดีมันก็แม่นอีหลีค่ะอ่าอันนี้ขอแย้งเนาะ <laughs> มันแม่นอีหลีค่ะก็เพราะว่ามันออกมาแล้วเลยเห็นนะคะตอนยังบ่ออกเราก็บ่กล้าว่าล่ะเนาะค่ะเนาะได้แต่ว่าอุ๊ยเพิ่นเคยเข้าอยู่เด้อแม่นบ่ค่ะอาจารย์คนนี้เพิ่นเคยเข้าอยู่เด้อตอนนั้นงวดเท่านี้ติดงวดติดเนาะค่ะอืมแต่คันพอออกมาแล้วมันบ่เข้าก็โอ๊ยงวดนี้บ่เข้าค่ะเนาะเอาไหมค่ะก็ว่าจั่งซี้ล่ะนะคะคุณผู้ชมเนาะเอาค่ะอันนี้ถือว่าชี้แจงสู่กันฟังเนาะค่ะคุณผู้ชมมาโสมาเว้าสู่กันฟังค่ะว่าอ่าบ่ต้องว่าให้กันเนาะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเราก็เฮ็ดบ่เป็นค่ะเราก็เบิ่งเพิ่นไปผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นเอามาฝากเราเนาะค่ะเนาะแนวทางเพิ่นคำนวณมาแหมค่ะอย่างสมมุติว่าเลขธูปจั่งซี้เพิ่นก็เอ้าธูปดอกหนึ่ง สุดๆเลยมีอยู่สามตัวค่ะ คือเขาให้มาก็ปั๊มมากกับมีสามตัวแหละ แต่เราอธิษฐานขอตรงนั้นตรงนี้เนาะค่ะ ก็คือได้มาทั้งสามตัว เพราะว่าไหม้มาหมดก็เห็นทั้งสามตัว แต่ทีนี้นะสามตัวเราตัดเอาค่ะ มันมันก็เข้าสองตัวเนาะค่ะ มันบ่เข้าสามตัว อันนี้ก็คือความจริงเนาะค่ะเนาะ เอาอันนั้นเว้าเรื่องการเข้าใจเนาะค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันดีกว่าเนาะค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาจะให้คุณผู้ชมได้มารู้จักกับเซียนนะคะ หนุ่มภูพานค่ะ หนุ่มภูพานให้มาหลักสิบล่างอย่างเดียวค่ะ คุณผู้ชม หลักสิบล่างแล้วก็มาล่างแบบว่าที่เคยผ่านมาเนาะค่ะ เพิ่นกะพ่อได้ค่าน้ำปูน้ำปลามาตลอดเนาะค่ะ คุณผู้ชม ก็คือเป็นแนวทางของเพิ่นที่ให้มาเนาะค่ะกะจินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องนะคะ แล้วก็หลักสิบล่างมีสองมีสี่มีห้าค่ะ <coughs> เป็นหลักสิบนะคะ คุณผู้ชม หลักหน่วยนั่นสลากกินแบ่งมันจะเรียงกันค่ะ คุณผู้ชมจะเบิ่งไงให้ดูที่สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ว่าเฮามักตัวใดค่ะ ตาเฮาเขาเป่าตัวใดเนาะค่ะ คุณผู้ชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ คุณผู้ชมถ้ามักกะนำไปนะคะจากใบสองใบอย่างนี้ก็มีหกใบค่ะ คุณผู้ชมทั้งหมดนี้นะคะเพิ่งกะจับคู่ให้มาค่ะ จับคู่ให้อ่าหลักสิบเป็นเลขสองกับมีสองเจ็ดสองแปดสองเก้าค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่จับสี่ไหมค่ะ คุณผู้ชมกับประหยัดลงไปอีกที่หนึ่งนี่ได้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นไม่จับสี่นะคะอ่าสี่ไม่มีนะคะ คุณผู้ชมสี่บ่มาล่างหรือจังใดนะคะ เพิ่นว่าหลักสิบล่างมีอยู่สองอ่าตัวเน้นเนาะค่ะ คือสองกับห้าแต่ว่าเพิ่นเน้นไปทางหาค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าไปตรงกันกับอ่าหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์พร้อมแล้วก็อ่าสูตรรังผึ้งแล้วก็อีกหลายๆสูตรค่ะ คุณผู้ชมที่ได้ห้านะคะ เป็นหลักสิบค่ะ กับเพิ่นก็เลยจับให้ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าค่ะ คุณผู้ชม แต่ตอนนี้มาแรงคือห้าหนึ่งค่ะ คุณผู้ชม หรือคุณผู้ชมจะรูดก็ได้ค่ะ หลักสิบนะคะนะคะ มันอยู่เนี่ยมันมีหกคู่ค่ะ ที่เพิ่นจับให้ตัดสี่ออกค่ะ คุณผู้ชม ตัดสี่ออก ก็จะเหลือแค่สองตัวค่ะ หลักสิบเหลือสองตัว เป็นสองเจ็ดสองแปดสองเก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งค่ะสำหรับเซียนเพิ่นมาใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะเข้ามาวางทางช่องจินตนา Channel ให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางนะคะ เบิ่งให้เพิ่นเด้อค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นๆไปค่ะ เพราะว่ามืออื่นก็เป็นมือลงทุนแล้วเนาะค่ะเนาะขอให้คุณผู้ชมมันๆปังๆนะคะลำๆรวยๆกันทุกคนมีความสุขกันทั่วหน้าที่เขามาเบิ่งช่องจินตนา Channel แล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจินตนากะขอขอบพระคุณหลายๆค่ะแล้วก็ กะฮักกันไปโดนๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะดูแลกันไปค่ะ จินตนาก็จะหาแนวทางดีๆ มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้รวย ขอให้โชคดี ขอให้มีความสุขทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ